ถูกต้องเลย
โทษนะ
หอม
เอางี้
มันจะหอมมาก
เธอทำสูตรของเธอ หนูทำสูตรครัววัน
ไม่ไม่
เอ้ยปุปันกันปรุง
มันมันเหมือนกันเว้ย
พอพอ อยากรู้มากเลยที่ไปเรียนมามันเป็นยังไง
Oh my god เดี๋ยวพี่กายหันบ้างครั้งนี้หรือไม่เอา
ทำตรงไหนวะ ทำอะไรวะ ตอนนี้หนูลืมแล้วว่าอันแรกคืออะไร
พริกไงพริก ต้มยำต้มแซ่บต้มโคล้งต้มจืดต้มโล้งโอ้ว้าวโอ้ว้าว
แม่ถือหม้อ
สวัสดีครับ
ค่ะแม่ถือหม้อ
พ่อถือมีดครับวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าจะได้ทำเมนูที่เคยเรียนมา คนหลายๆคนชอบถามว่าเฮ้ยพี่จ๋าหายไปไหนขอตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะที่นี้
พี่จ๋าหายไปไหน
พี่จ๋าไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ <laughs> พี่จ๋าเขาก็ยังอยู่ที่บ้านเราเหมือนเดิมครับแต่ว่าย้ายที่ทำงานใหม่
ใช
พี่จ๋าเนี่ยไปทำอยู่อีกที่หนึ่งเพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับผมพี่จ๋าเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็ยังนอนที่นี่ยังอะไรอยู่ที่นี่เหมือนเดิมแค่ว่าไปทำงานที่อื่นไปทำงานอยู่ที่ที่พี่กายไปเรียนเมนูนี้นะมัน
่
เชื่อมกัน ที่ที่กายไปเรียนมาเนี่ยเขาสอนทำอาหารไทยแล้วเขาทำได้แบบดีมากอร่อยมากโปรโมทให้เขาก็ได้ครัววันดีนะครับ
อ่ะครัววันดีที่พี่กายไปเรียนมาแต่ว่า
อ่า อันนี้ไม่ได้สูตรมาจากครัววันดี
อันนี้สูตรมาจากพี่กายสัญญากันกับหนูก่อนเกี่ยวก้อย
ปัน ปันกันปรุง
ปันกันปรุง
ปันกันปรุง Facebook นะคนดูเยอะมาก
สัญญากับหนูก่อน
กูรู้อะว่าจะสัญญาว่าอะไรกูรู้เลย
อะไร
อ่าสัญญา
ไม่มีทางตอบถูก
เอาอ่าเอาไม่อะไร
เอาพูดมา พูดมาก่อน หนูจะพูดว่าดูซิจะอ่านใจหนูออกไหม อะไรนะ อย่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
หนูจะบอกว่าพี่กายอย่าเอาสูตรฝั่งนู้นมาทำให้แบบสูตรฝั่งนี้แบบแบบไม่เอาจะทำแบบนู้นแบบนี้เราต้องเคารพสูตรปันกันปรุง
เหมือนที่พี่กายพูดเป๊ะเลย
ไม่เก่งวะ
เออ
อันเนี้ยคนดูเขาเยอะมากปันกันปรุง
เท่าไหร่ มองเลย
สามแสนกว่าคนดูต้มโค้งเธอ
อ่ะ
ใส่พริกแห้งเม็ดเล็กลงไปหนึ่งกำมือคั่วให้หอมเลยครับให้ผิวเขาเกรียมให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะ
ฮะ อืมถูกต้อง
พอมีกลิ่นหอมและผิวเกรียมแบบนี้ก็พอได้แล้วครับตักขึ้นได้เลย
ใช่ ถูกต้องเลย
โทษนะ
หอม
เอางี้
มันจะหอมมาก
เธอทำสูตรของเธอ หนูทำสูตรครัววัน
ไม่ไม่
เอ้ยปุปันกันปรุง
มันมันเหมือนกันเว้ย
พอพอไปเรียนมาแล้ว
มันเหมือนกัน
มาทดสอบวิชาไป
ไอ้กระดาษมันหายไปวะ
พอพอ อยากรู้มากเลยที่ไปเรียนมามันเป็นยังไง หัวหัวไปเลย
ต้องดูก่อนจำไม่ได้
ไม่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 
Oh my god
มานั้นทำด้วยกัน
อ่ะ
ทีนี้ก็ให้เราคั่วเครื่องสมุนไพรต่อครับใส่หอมแดงลงไปแปดหัว ตะไคร้หั่นท่อนสามต้น ข่าหั่นแว่นหนึ่งแง่ง พริกแดงจินดาหกเม็ด ใบมะกรูดแปดใบ คั่วให้มีกลิ่นหอมเลยครับ พอเราคั่วเครื่องสมุนไพรจนมีกลิ่นหอมก็พอแล้วครับ เติมน้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรครึ่ง แล้วก็เร่งไฟเป็นไฟแรงได้เลยครับแล้วใส่ผงปรุงรสลงไปครึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาสามช้อนโต๊ะน้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ พอน้ำเริ่มเดือดแบบนี้แล้วให้เราใส่ปลาย่างลงไปนะครับวันนี้จะใช้เป็นปลาย่างปลาสวายแจ็คจะต้มให้เขาเปื่อยๆหน่อยนะครับแล้วค่อยเลาะก้างออกถ้าใครชอบแบบกรอบๆแข็งๆนะครับแล้วก็ทานก้างด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ลงไปตอนนี้นะครับพอตัวไหนมันเริ่มเปื่อยนุ่มแล้วดึงก้างออกได้ก็ดึงครับพอจะเริ่มดึงดึงก้างออกอย่างเงี้ยก็มะเขือเทศนะครับสองลูก ใส่ลงไปได้เลยการปรุงเพิ่มนะครับเดี๋ยวแจ็คจะไปปรุงเพิ่มข้างนอกก็คือเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ดอีกนิดหน่อยอันนี้ก็คือพริกแห้งที่แจ็คคั่วไว้เมื่อกี้นะครับอันนี้เอาบี้ให้เละละ ใส่ลงไปเลย ความเผ็ดนี่ก็ปรับเอาตามชอบส่วนนี้ก็สีสันลูกโดดใส่ลงไปใบมะกรูดเพิ่มกลิ่นหอม สามใบฉีกด้วยลืมไม่ได้กะเพราบ้านครับหนึ่งกำมือใส่ลงไปผักชีใบเลื่อยอีกหนึ่งกำมือใส่ลงไปคนครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โห อีลุงตุงนางไปหมดในหม้อนี้ โอเคครับพอได้แค่นี้แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยทีนี้ก็ให้เราเตรียมชามมาครับอย่างที่แจ็คบอกปรุงเพิ่มข้างนอก มะนาวครับน้ำปลา นี่ ตักใส่ลงไปได้เลยครับ อืม กลิ่นหอมมาก ทีนี้ก็ชิมได้เลยครับ
โอ้โหเธอหนูกลืนน้ำลายแล้ว
เอามาเราทำเลยดูเตรียมเดี๋ยวพี่ไก่หั่นบ้างครั้งนี้หรือไม่เอา
ทำตรงไหนวะทำอะไรวะตอนนี้หนูลืมแล้วว่าอันแรกคืออะไร
พริกไงพริก พริกเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่ไก่หั่นเสร็จปุ๊บเราก็เอามาผัดรวมกันไง
อ๋อคั่วพริกก่อน
อ่า
พี่กายได้แล้ว
อ่ะนี่
แค่นี้เหรอ
ใช่
เราต้องเอาอันนี้ไปตำครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ครึ่งหนึ่ง
พี่กายตำใช่ไหม เฮ้ยต้มโคล้งมันมีเพลงเว้ย มีเพลงต้มโคล้งมีเพลงชัวร์ จริงผุน search ดิ เมนูอาหารเพลงเพลงแบบอาหารไทยต้มโคล้งมันเด้อเอาเหรอวะนั่นมัสมั่นเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ
ซอสเอ่อผงปรุงรส
เขาใส่เยอะไหมนะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ มะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ
แล้วก็หลังจากนี้เราจะใส่
รอน้ำเดือดแล้วก็
ปลาย่างรมควันสองตัว
ถูกต้อง
อันนี้คือเราใส่ปลาลงไปเสร็จปุ๊บ
พอปลามันเปื่อยแล้วก็เอา
รอมันเปื่อยเอากระดูกออก
อ่าก้างก้าง
เสร็จปุ๊บก็ใส่แบบมะเขือเทศพวกนี้ลงไปเสร็จแล้วง่ายมากเลยอ่ะ
รอเดือด ผ่านแล้ว
เอ้ยเห็นไหมมันต้องมีแมงต้มโคง
แต่จริงๆมันจะมีอย่างนี้ด้วยแบบพวกนี้แทนที่เขาจะเอามารวนกระทะเขาเอาไปย่างด้วยฮะ ย่างจะหอมกว่าอีกว่า
เพลงมันเหมือนไอ้นี่หน่อยนะน้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันอ่ะ เฮ้ยเรามาเรามาร้องกันไหม โอ้ยากละ
ต้มยำต้มแซ่บต้มโค้ง
ไอ้โลไอ้โลมาเล่นด้วยกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปลาก่อนนะ
ไอ้โลมึงเป็นคนที่สองนะ เอาพี่กายคือแผนกยำ นะ street street เอ้ยไม่ใช่ต้มแผนกต้ม street food ยำพี่เป็น street food ผัดไปพร้อม
ต้มยำต้มแซ่บต้มโค้งต้มจืดต้มโล้งโอ้ว้าวโอ้ว้าว
เชิญค่ะดิวะ เชิญค่ะดิวะเชิญค่ะเชิญค่ะเออเอาใหม่
อะไร อ๋อ ต้มยำต้มแซ่บต้มโค้งต้มจืดต้มพะโล้เชิญค่ะเชิญค่ะ
ยำ ไป
ยำ
ไปดิ
เออยำอะไรก็ได้
เออ
มึงง่ายมึงมานี่
เออได้ อะไรต้มยำต้มแซ่บต้มโค้งมีหมูกระโจกกระเชิญค่ะเชิญค่ะ
อะไรวะ
ยำปูยำกุ้งยำหอยยำแมงดายำ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
กุ้งเอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
ผัดไทยผัดหมี่ผัดผักผัดใบเลยครับเชิญค่ะ
ล้อกระดูกได้แล้วนะครับตอนนี้ นี่นะ นี่จริงๆพอมันเปิดมันก็ดึงออกมาง่ายนะ เนี่ย แค่นี้เลย ครับ ก็
น่ากินมาก อ่ะพี่กายต่อเลย ใบกะเพรา หนึ่งกำมือ ผักชีใบเลื่อย หนึ่งกำมือ โอ้โหทุกคน
มันบ้าไปแล้วอันนี้
มันบ้าไปแล้วอันนี้คือดูดีมาก อันเนี้ยถ้าเราชิมมันจะเป็นยังไง
ยังไม่มีเปรี้ยว
อืม
ครับ
นี่ถ้าใส่มะนาวกับน้ำปลานะ เผ็ดแล้วอะพี่กาย ดี กลิ่นปลาแบบดีมากเลยอะมันแบบมันคือเอกลักษณ์แบบมันคือปลาย่างใส่เข้าไปแล้วมันใช่อะมะนาวใส่ขนาดไหน
จริงๆอ่ะมัน มันปรุงข้างในนั้นก็ได้นะ ติดเราปรุงอ่ะ
ติดไหม
เพราะว่าอย่างนี้เราไม่ชัวร์ไงนึกออกป่ะมันคนยากอ่ะ
คนยาก
ขอ นอกสูตรนิดนึง คือจริงๆมันก็ไม่ได้นอกสูตรอะไรหรอกก็
ไม่เรากะไม่ถูก
เออเรากะไม่ถูก เนี่ย
อันนี้คือมะนาวเนาะ
มะนาวสองลูก
มะนาวสองลูก น้ำปลา
จริงๆอ่ะเขาไม่ได้บอกเลยว่ามะนาวกี่ลูกเลย เออเขาแค่บอกว่ามะนาวน้ำปลา
เออพี่ไม่มีน้ำปลาแหละ มันน่ากินมากมันคือใช่เลยอะ
ตะกี้เปรี้ยวยัง
ยังไม่ได้ชิมตอนใส่มะนาวอะ
อ๋อ
แต่ว่ามันจืดๆอะตอนหนูชิมตอนแรกอะแต่ว่ารสแบบกลิ่นแบบ
อืม
แบบแบบโคตรโคตรถึงใจอะ
อันนี้อัน อันนี้ไม่ไม่เรียกว่าจืด
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมัน หมายถึงว่ามันไม่ใช่จืดอย่างนั้นนะมันคือแค่ไม่ได้เค็มอะ
<sighs>
อืมอืม อืมอยากกินเลย
นี่คือเมนูต้มโค้ง น้ำตาเป็นไร
ทำไมน่าคิดเขียนวะ
เดี๋ยว
ควันมันเข้าควันมันเข้า
น้ำตาออกทำไม
กู
น่าเกลียดน่าโคตรเกลียดเลย
กูขึ้นรถแล้วนะตะกี้นี่ขึ้นรถแล้ว กินต้มโอ่ง
ต้มโค้งต้มโค้ง
โอ้ยตายตาย รสนี้เลย
ใช่ปะ
มันเปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวไปเหรอ
เปรี้ยวไปครับ
พี่ไก่มะนาวรอบหลังเนี่ยเลย
อ๋อ จริงๆชอบเปรี้ยวไง
อืม
พี่พีทไม่ชอบเปรี้ยวลาบเลิบอะไรเขาก็ไม่กินเปรี้ยว
ใช่ครับเปรี้ยวมาก
เออเปรี้ยวมากเลยเหรอ
ครับ
สำหรับพี่คือเปรี้ยวมาก
แต่ว่าเครื่องอะไรแบบ
อร่อยไหมแน่น
ถึงปะเครื่องถึงปะ
ถึงไหม
หนูว่าอร่อยเขาเข้าใจที่พี่ทิศบอกว่ามันเปรี้ยวเพราะว่า
พี่อ้ำชิมยัง
มันจะมีปลาแรมเปรี้ยวหน่อยหนึ่งพี่อามาชิม
ยังยัง
เปรี้ยวจริงเปรี้ยว
มันมีปลาแรมเปรี้ยวแต่ถามว่าถึงรสไหมมัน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 โคตรถึงเลยอ่ะมันคือแบบ
ซดเข้าไปคือมันเผ็ด
แต่พี่ทิศแต่พี่ทิศอ่ะพี่ทิศอ่ะไม่ชอบเปรี้ยว
เออพี่นี่ไม่ชอบเปรี้ยว
ซดเข้าไปปุ๊บมันเผ็ดร้อนแต่ว่ามันเปรี้ยวไงพี่อ้ำ
มันมันมีเปรี้ยวปิ๊ดขึ้นมา
อันนี้ชอบ
นะ
เหรอ
ผมมาชอบ
เนาะ
เราชอบเปรี้ยว
อืม
จริงเรารู้สึกว่ามันแบบสดชื่นอ่ะเออกินแล้วมันสดชื่น
อร่อย โล่ง โล่ง
มันมีเผ็ดมีอะไรหมดไงแต่ว่ามันเปรี้ยว
มันก็ไม่ได้
มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าหมายถึงว่าแต่ว่ามันมีกลิ่นเปรี้ยวเปิ้มขึ้นมาแต่อยู่ที่ว่าคนชอบไม่ชอบเออ
อาจจะคนไม่ชอบ คือคนไม่ชอบเปรี้ยว คนไม่ชอบเปรี้ยวนิดเดียว
อ่า
อันนี้โคตรผ่านเลยครับพี่น้องครับ
อีลุงตุงนาง
อ่า
อันนี้นะสูตรปันกันปรุงบอกเลยว่าอร่อยมาก
ผ่านมาก
ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเปรี้ยวเหมือนพี่ทิศเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องใส่มะนาวขนาดนั้น เพราะมะนาวมาใส่ข้างนอกใช่ไหมกับน้ำปลา ใครชอบเค็มมากก็ใส่น้ำปลาเยอะ ใครชอบแบบเปรี้ยวเยอะก็ใส่น้ำมะนาวเยอะอะไรเงี้ย
อันเนี้ยจริงๆแล้วน่าจะอยู่ที่คนเลยว่าชอบรสชาติแบบไหน
อยู่ที่คน แต่ว่าเครื่องมันอะทุกอย่างอะมันใช่
แล้วสัดส่วนเครื่องมันพอดี
เออ
กายว่านะสัดส่วนเครื่องมันพอดี
ดีผ่าน
ดี
ปันกันปรุงขอบคุณมากเลยนะคะ ต้มโคล้งวันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
วันนี้แม่ถือหม้อพ่อถือมีดไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ